บอกว่าให้ย่างย่างลงสนามหญ้าได้เลยพะนะ ถ่ายรูป เนี่ยลองถ่ายรูปตรงเนี้ยแม่ เนี่ยถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อย ไป ไปเวียนเทียนก่อน
สนามหญ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาอันไปเวียนเทียนก่อน เนาะไปเวียนก่อนค่อยออกมาเบิ่ง
เดินไปเยเบน
เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายแสงแดดมันยังแกะยังอันนี้ ย่างไว้เวลานี้ เดี๋ยวขอยืนถ่ายรูปแม่ไปยืนถ่ายอยู่เดี๋ยวถ่ายรูป ลงลงลงจุด ซิมมา ซิมซิม ขอบคุณค่ะ น้ำกระเจี๊ยบสมุนไพร เป็นไง ค่ะ นั่นน่ะสม เย่โยเย่ ใส่มือแม่ตั้งเลย สองคนค่ะ สองคน ติด เพื่อนหลาย ไป นะ นะพี่ จ้ะ ทักทายสวัสดีสวัสดีพี่น้อง วันนี้สิพา แม่เราไปเที่ยว สวนหลวงสวนสนามหลวงรถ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 โอ้ฝรั่งหลาย ไป เขาขี่รถ ไป ยัง พากันนั่งเรือมานั่งเรือมาจากท่าศิริราชลงไอ้นี่ รถ มาปั่นจักรยาน ปั่นรถถีบ ค่ะ สิพาแม่ มาเที่ยวเพราะว่าจักหน่อยเพิ่นก็สิได้เมือบ้านล่ะก็เลยสิพามาเบิ่ง เป็นสวน อิหยังเป็นไอ้หม้องสนามหลวงเขาจัดงานมันไม่อิหยังก่อ เอ่อ สิไปเบิ่งอิหยังก่อ โกศเนาะพระโกศโกศแก้วบ่พี่น้องเนาะ พาเพิ่นไปไหว้ก่อน ตอนแรกว่าสิไปแหละก็เลยท่าเลามาก่อนก็เลยไปพร้อมกัน วันนี้มากับ คุณแม่สองคน อันนี้ท่าย่างจากท่าพระจันทร์ต้น ท่าพระจันทร์ไปสนามหลวง ถามเพื่อมา เสียค่าอันค่าเรือไอ้ค่า นั่งเรือมาสามบาทคนละสามบาท ไป พาไปไหว้ก่อน ไปย่างไป โอเค ย่างไหวบ่ล่ะ เจ็บตีนบ่ ก็บ่ไกลเด้ล่ะ
หัวเข่าน้อยหนึ่งมันไปเยอะ จ้ามันเขาชอบไปหรือว่าไปหรือว่ามันไงนี่ ไปที่บ้านเขาไป
ไปเบิ่งไปไหว้เพราะว่า เป็นนาทีที่ อิหยังเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถาไปเบิ่งรายละเอียดเนาะบ่ทันได้รู้รายละเอียดว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> พาพี่จัน คนกัน จังไดก็ได้เมื่อบานแล้ว <laughs> พาเพิ่นมาเบิ่งก่อนไปไหว้ เสีย ฮอดแล้วสนามหลวง นี่ บ่ไกล อ๋อคนหลายหลายเดี๋ยวไปเบิ่ง ไปคนหลายค่ะมา ถามไปเบิ่งบ่คือสิไปพุ่นเลย ถามไปสิเลยบ่ ไปเบิ่งไปเบิ่งยามเบิ่งของ
ไปเบิ่งกับไป
มาจัดงานไป รถหลาย รถหลายรถหลายรถหลาย คนก็หลายหลาย ยังพี่ คนก็หลายหลายไปยัง ย่างเมืองผุนก่อน ครับไปย่างเมืองของก่อนว่ามีหยัง ของขายพวกหลาย เอาน้ำบ่ เอาน้ำบ่ น้ำอ้อย เอาน้ำอ้อยเหรอ อ่า ทางนี้ทางนี้แม่ ไปเข้าไปงานเลยมั้ง เดี๋ยวเขาจะขามไปหุ่น ไป บ่กินหยังมันบ่ ย่างไปเบิ่ง ฝั่งนั้นเขาจัดงาน คนหลายหลาย ไป เดี๋ยวค่อยรถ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  ไปย่างวันนี้ ไปบ่าย เป็นสุ่มเป็นสุ่มอหย่าง เขาจัดหอดเขาลาหอด เดือนกุมภาเลยพี่น้อง คน ไปย่างหาท่านคนจังหวัดหลาย ท่านนี่เขาย่างออก เขาไปเวียนเทียนกันเลยนี่ นั่นน่ะ เขาไปเวียนเทียนกัน
เรียนเพิ่นเรียนภาษา
คนหลายค่ะเนาะ เขาเปลี่ยนกันเป็นรอบเป็นรอบเด้เนี่ย นี่ไง ตักบาตร นี่พระบรมสารีริกธาตุ นั่น พระเขี้ยวแก้ว น่ะ พระบรม คนหลาย ยัง เขามาเวียนเทียน น โอ้นั่นเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว คุณ งามคัก แล้วคนหลายหลาย เพิ่นมันเชิญมาจากอันนี้เพิ่นเด้ ไผอินเดียเพิ่นเด้แม่ นี่ พระศรีริกธาตุเพิ่นนั้นเชิญมาจากอินเดีย พระจีนเพิ่นก็มา คุณเขาย่างไป เป็นรอบเป็นรอบ มาตรง มาตรงแต่งตัวสุภาพเขาบอกให้ใส่สูงขาสั้น มันก็คือแต่งตัวสุภาพ บ่ให้ใส่สูงขาสั้นเสื้อสายเดียวเนาะ ไปเวียนเทียนของเขากันเนาะ เนี่ย เขาเวียนเทียน เนี่ยพระบรมศรีริกธาตุ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ย่างไป ย่างไปทานแป๊บนึงแม่ยืน นี่ นี่เนาะเป็นอัน พระบรมศรีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เห็นว่าพี่น้อง แสงสะท้อนเห็นว่า เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง พระบรมศรีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะเนื่องจากในโอกาส พระราชพิธีมงคล อ๋อนั่นเลย อัน มาจากจีน เนาะ ไป พี่แม่ใส่ปะ <laughs> สิไปเวียนเทียน ปะ ไผมาฮอดนี่มีบุญเด้เขามาเวียนเทียน เพิ่นจัดให้ปีละเทื่อเด้เนี่ยเพิ่นเฮาก็จัดปีนี้ปีแรกเด้เนี่ย นะโอ้งามคักไป ไปพุ่น ไปเอาดอกบัวไปบูชาดอกบัวไทยครีมเนี่ย ย่างเลยย่างน้ำเขา ต้องย่าง นี่เพิ่นสิมีการจุดคัดกรอง มีพาสปอร์ตแล้วก็เรียกว่าเป็น อ่า เรียกว่าเป็นบัตรประชาชนเนาะพี่น้อง เป็นแถวไปยัง บ่ท้าบ่ คนหลายค่ะเลย
เดินเข้างานได้เลยครับเดินตรงเข้างานได้เลยนะครับ เดินตรงเข้างานได้เลยนะครับ เตรียมบัตรประชาชนเอกสารเตรียมตัวให้เรานะครับช่องสามว่างเดินเข้าได้นะครับช่องสามว่างอยู่เดินเข้าได้นะครับด้านหน้าว่างเดินเข้าได้ทุกช่องนะครับเดินเข้าได้ทุกช่องปกตินะครับ ขวดน้ำแก้วน้ำอาหารนะครับดอกไม้ธูปเทียนของมีคมสัตว์เลี้ยงนะครับน้ำมนต์นะครับสามารถนำไปวางฝากก่อนได้เลยนะครับตรงจุดด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับมองตรงไปด้านหน้าจะมีเต็นท์น้ำเงินอยู่นะครับเดินตรงเข้าไปได้ทุกช่องนะครับสามารถอ้อมนำของไปวางฝากได้นะครับ ช่องสามเดินเข้าได้ครับเดินเข้าได้ทุกช่องครับด้านหน้าว่างเดินเข้าได้ทุกช่องนะครับช่องไหนว่างเดินตัดเข้าได้ทุกช่องนะครับ เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับขวดน้ำแก้วน้ำอาหารเครื่องดื่มห้ามนำเข้างานเด็ดขาดนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตนะครับ แถวว่างเดินตัดแถวได้นะครับช่องแถวว่างเดินตัดแถวได้เลยนะครับช่องแถวว่างเดินตัดแถวได้เลยนะครับช่องว่างเดินตัดเข้าได้เลยนะครับ
บ่ได้
เออมาบ่ไหวดอกที่นั่งไปมาบ่ไหว
อีตน
ถ้าเอาร้านเพิ่นมานำนี่
โอ้
โอ้ยบ่ไหวดอกพี่น้องหาร้านเพิ่นมานำ
โอ้
นี่มาเพิ่นก็สิมีดอกบัวสิไป
มัน มันก็ย่างอยู่แต่มันย่างก่อนเฮา
เวียนเทียนมากก็ให้แล้วนิดหน่อย เนาะ ต้องแต่งตัวเรียบร้อย เนี่ย กล่อง ป่ะ เดี๋ยวไปเวียนเทียน เพิ่นมีบทสวดอยู่นี่เพิ่นมีบทสวดให้
นี่
ปุ่นข้างหลังข้างหลังอ่านได้บ่ล่ะ อ่านได้ปะ
มันบ่บอกทางไหนเว้ย
อ่านบ่ออก
ไปแต่ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้
นะ เดี๋ยวค่อยมาทายป่ะ ไปก่อนเข้างานก่อน ดอกไม้งามงามเออ อู้เขาบ่ให้อันนี้เด้แม่ทายบ่เดี๋ยวสิทายให้ เขาต้องถ่ายรูปเด้ เดี๋ยว ถือถือให้เนี่ย จับมันสิจับมาเอาเอามือให้สิโอ้
แต่
เอามือสิ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอานี่ก่อนแป๊บนึง ถ่ายรูปให้เอาไปเก็บไว้อยู่บ้าน โทรศัพท์อยู่ไหน โอ้ย พอดีละ เราถามตอนค่ำ เขางาน โอ้โห อืม มา คนไหนเข้าไปถ่าย ถ่ายให้คุณแม่กัน เอาขาเอียงเอียงนิดหน่อย เอาเสือดึงลงไง ถ่ายให้คุณแโอเค ไป เป็นยังไง
เอาลูกกิน
ฮะ
กินไหม
ยัง ยังเขาจะ
โอเคกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าแน่นมาก
โอเคขอบคุณค่ะ น่ารักเพิ่นแนะนำดีดี ไป บอกว่าให้ย่างย่างลงสนามหญ้าได้เลยค่ะ ถ่ายรูป เนี่ยลงถ่ายรูปตรงเนี้ยแม่ เนี่ยถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อย ไป ไปเวียนเทียนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาอันไปเวียนเทียนก่อน ไปเวียนก่อนค่อยออกมาเบิ่ง
เดินไป
เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายแสงแดดมันยังแกะยังอัน ย่างไว้เวลานี้
เองบ้างคนมันจะเดิน
เขาอัญเชิญกลับประเทศเขาแล้วเราก็ไม่ได้เจอ
นี่มัน ยังค่ะ มา
ด้านหน้าที่เขียนว่าจุดบริการน้ำดื่มที่ชัดเจนเลยนะคะท่านสามารถดื่มน้ำณจุดบริการเท่านั้นค่ะดื่มน้ำเสร็จแล้วค่ะทิ้งแก้วทิ้งขวดลงจุดบริการไปได้เลยนะเพราะว่าไม่อนุญาตนำน้ำ
งามค่ะ แมวนะ สุดๆเลยพี่น้อง บรรยากาศร่มเย็น แต่ว่าตกตกแรงมาก คนหลายคนสิได้หลาย โอ้ยงามค่ะ เฮ้ยแสงนี่งาม บรรยากาศโดยรวมพี่น้องเอ้ย สุดยอด บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาบ่ได้ไปเที่ยวเลย
เป็นยังไง
เมื่อย
ปวดขา แล้วนั่งปวดขาพี่น้องขาเบิ่งเขาไต่ไฟก่อนยามมื้อแลงเนาะ เบิ่งชมวิวข้างๆ เป็นสวนดอกไม้ เป็นอัน อิหยังมึงอะแม่เอาซองมาให้เบิ่งกันนะ บ่แม่นบ่แม่นอันนี้เพิ่นให้อันนี้ไหม บทสวดมนต์ นี่เป็นบทสวดมนต์พี่น้อง นี่ นี่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ พระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วเนาะ นี่ของอัน ไทยจีนเนาะ ไทยจีน ว่า เพิ่นจัดให้ น่าจะฮอดเดือนกุมภา ที่ว่าเห็นใน search ๆเบิ่งเนาะประมาณฮอดเดือนกุมภาพี่น้อง เนาะ หนัง
มันมีเป็นประเภทปลูก
งามบ่
เป็นประเภทปลูก
อันนี้เป็นอันนี้ตัว บ่แม่นบ่แม่นหญ้าเด้อเนี่ย หญ้าเทียม หญ้าเทียม <laughs> บ่แม่นหญ้าอีหลีเด้อเนี่ยหญ้าเทียม ถ้าเวลาฝนตกนี่มันก็เปียกเบิดแล้ว เป็นหญ้าเทียมเลย ดอกไม้ เพิ่นปลูกดอกไม้เดี๋ยวให้เพิ่นถาเพิ่นไต่ไฟก่อน จังเมื่อ นั่นเด้ ธงชาติเนาะ ธงชาติไทยจีน
มาคนละ ยากระดูกดำคุณบุตร
ยากระดูกดำอยู่ไสไก่ดำ
ไก่ไก่กระดูกดำ
อยู่ไสแม่
คุณบุตรบริจาค
อยู่
ขายบริการบุตรใด
อยู่อยู่จุดใดนะ
อาจารย์ว่าจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาย่างไปหาเพิ่นก่อน เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ยานวดไอ้หยังก่อ
เดี๋ยวนี้นวด
ไก่กระดูกดำ ยานวดยานวดปวดปวดขา คนก็มาเรื่อยๆเลยคนหลายหลายยามมื้อแลงมา ว่าสิท่าเบิ่งไฟก่อนจั่งสิพากลับ พาแม่กลับเนาะได้มาทั้งทีล่ะ มาเบิ่งความสวยงามจักหน่อยท่าเบิ่ง ค่ำๆจักหน่อยประมาณหกโมงนี่ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวท่าเบิ่ง
นี่
ไฟแสงสี ไฟประดับประดาเนาะ ท่าเบิ่งความสวยงาม นี่ค่ มาก็เริ่มคนหลายหลาย ย่างเบิ่งไฟย่างเบิ่งไฟ
เขามองไม่ได้ เขามันซูมไม่มัน
<laughs> มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งดอกบัว
ดอกบัวงามเนาะ
เนี่ยเป็นไฟเลย ไปสิพาย่าง หาเบิ่งไฟพอตอนนี้มันหกโมงกับไฟ งามเด้
แม่เลยจ้ะ
ค่ะ อุ้ยงามคัก สิขอแทรกครับ มันมืด ยังถ่ายบรรยากาศไปนั่ง มาที่ ไปมาจากเชียงราย บรรยากาศคำมาแห้งแบบ บรรยากาศดีแห้ง <laughs> ดีแห้ง
มีสวนเนาะ
งามอีดี งามคักงามแน่พี่น้องเป็นยังไง คุ้มค่าบ่มารอบนี้
อืม
มาเทื่อเดียวก็คุ้มค่าคักเลยเห็น
เขี้ยวแก้วบรม
เพราะว่าปีนี้เพิ่นเฮาก็จัดปีแรกเลย
ผู้ที่สุด
นะครับได้อัญเชิญไปประดิษฐานณ
ปีแรกเพิ่นจัด
ว่าสิล่างกัน
ไป
ศิลา
นี้จุด
บนสวรรค์ชั้น
ฮะ
มีซื้อล่าง
ดาวดึงส์
สิซื้อเลขลาวซื้อเลขหยัง
และพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้ายครับ
มีซื้อ
ประดิษฐานไว้ครบสองปี
ศูนย์ห้าสอง ศูนย์สองห้า
เนาะ
ที่ผ่านมานะครับรัฐบาล ธรรมจักรครับ
บรรยากาศ
ได้เคยอนุญาตอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วครับโดยอัญเชิญมาประดิษฐานที่ประเทศไทยครั้งแรก
อืม อันนี้เป็นเส้นทางออกพี่น้อง สิย่างออกแล้วเดี๋ยวสิกลับแล้วเนาะ
ณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
กับบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ มาก็มีบุญ
เป็นเวลาเจ็ดสิบหก วันครับเนื่องใน
จึงได้มาฮอดเนาะ
เจ็ดสิบหกวันสองเดือนปลายเนาะ
โอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ยังเกาะ
เพิ่นมาเป็น
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
มา สองเจ็ดสิบหกวัน
บรมนาถบพิตร
เพิ่นเอาไว้นี่มาจัดงาน
ทรงเจริญ
เออ
โอ้
พระชนม
แม่
ถือว่าสองเดือนปลาย
บ่แม่ได้ยินนะ
สองเดือนสิบหกวัน
เพิ่นบ่ได้ยินเด้อ
สองพันห้าร้อย
เนาะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองวันบ่
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกวันโอ้สองเดือนกว่าพี่น้อง
ว่า
ตัวก็เพิ่นจัดมาตั้งแต่พุ่นต้น ต้นเดือนพุ่นอิหยังเกาะตุลา
อืม เดือนอะไรต้นเดือนตุลา
เออเนาะ เพิ่นสิจัดฮอดเดือนกุมภาพุ่นเด้
อืม
เดือนกุมภา
แต่มันสองเดือนปลาย
เออสองเดือนกว่าสองเดือนปลาย
สองพันห้าร้อย
ปีบรรยากาศเนาะ คลิปนี้กะ ไป พา เที่ยวแล้วบัดนี้สิพาเมียบ้านแล้วบัดนี้
เที่ยวคุ้มค่า
เดี๋ยว อ่าวันที่สิบสิบปลายก็สิเดินทางกลับ ประเทศลาวพู้นแล้ว
ว่าไปตามยาปวดปวดขาก่อน
<laughs> พาเพิ่นมา ฮะ ยาปวดขาอยู่ไสนั่นน่ะนี่เด้
แม่นพุ่นบ่ แม่นบ่
ซุ้ม พยาบาลเหรอ นี่ไงจุดน้ำดื่ม จุดน้ำดื่ม มองเอ
คุณหมอเหรอ
นี่นี่มั่งแม่นบ่ สมุนไพรนั่นพูดอยู่ฟังนั่น นั่น มาที่ไหนยังไป ยังไปเพิ่น เพิ่นอยากได้ยานวดเขา ยานวดไก่ดำบ่กระดูกไก่ดำ ไปเบิ่งย่างไปเบิ่ง <laughs> ซุ่มแม่นเพิ่นเลิกแล้วบ่คุณเด้ สมุน
ถามยาหนวด
เออน้ำกระเจี๊ยบ อืมไปลองไป ซุ้มเพิ่น ไปซิม น้ำกระเจี๊ยบ ซิมมาแบบซิมซิม ขอบคุณค่ะ น้ำกระเจี๊ยบสมุนไพร เป็นไง ค่ะ นั่นน่ะซุ้มสมุนไพร นี่สมุนไพร โอ้ ค่ะ มาคนหลาย กลับแล้วพี่น้องวันนี้ กำลังย่างกลับสิไปขึ้นท่าเพื่อข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ ว่าถ้านั่งรถ ถ้านั่งรถก็คือแบบ นั่งรถรถติดเนาะ นั่งเรือค่ะเดียว คนก็มาเรื่อยๆ ไปให้เพิ่นย่างก่อน คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คนนี่หลาย จังไหน เมื่อยบ่
ว้าพ่อขา
เมื่อยแต่กับ เมื่อยแต่ก็โอเคเห็นบ่
เออคุณค่า
ได้เห็นคุณค่าเพราะว่า
เห็นมาปีเดียวเห็นหมดทุกอย่าง
อืม
ถือว่าบุญมีแหละพี่น้องเอ
คุ้มค่า เออ้เออบุญมีเพิ่นนะ
ย
<laughs> ได้เห็น
เออหมดทุกอย่างเลย
อย่างเดียว
ถือว่าโชคดีแล้วมาปีนี้
ไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง กลับแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเนาะ สองสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel เนาะคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แล้วจ้ะพี่น้องพ้อกัน คลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย ไปแล้ว เพิ่นได้อันนี้มะ ยานวด ยาอม พระอภัยภูเบศร ของพระอภัยภูเบศรไงเนาะ สื่อในงาน ไปแล้วบาย